สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ทำงานในบริษัทเอกชนที่มีสวัสดิการที่ดี โดยเฉพาะการมีประกันกลุ่ม มันก็จะสร้างความอุ่นใจ แล้วก็ได้รับการดูแลที่ดีฝ่าประกันสังคมทำให้พนักงานในบริษัทนะครับก็จะรู้สึกว่าอุ่นใจ รู้สึกมั่นคง ไม่ต้องกังวลเวลาเจ็บป่วย แต่เคยคิดไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ทำงานอยู่ในองค์กรนี้อีกแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับสวัสดิการตัวนี้ของเรา ไม่ว่าเราจะลาออกเอง ถูกบีบให้เกษียณอายุ หรือถูกจ้างออก ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมานะครับ เราก็ต้องไปใช้สิทธิ์ประกันสังคม นะ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ต่ออายุประกันสังคมภายใน หก เดือน คุณก็ไปใช้สิทธิ์บัตรทอง หลังจากที่คุณลาออกไม่ว่าจะลาออกด้วยสาเหตุอะไรนะครับ ถูกเลิกจ้างหรือว่าเกษียณอายุสิทธิ์ของประกันกลุ่ม ซึ่งเป็นสวัสดิการขององค์กรนั้นๆ หายไปทันทีนะครับ หลายๆท่านจึงเรียกมันว่าเป็นประกันแบบติดโต๊ะ นะครับ ถ้าคุณออกจากงานก็ประกันตัวนี้ก็หายไป หลายๆคนก็คิดอย่างนี้นะครับ ว่าตอนนี้เรามีประกันกลุ่ม เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินทำประกันสุขภาพหรอก เดี๋ยวถ้าเกิดออกจากงานแล้วเราค่อยคิดจะมาสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่คุณเข้ารักษาพยาบาล ไม่ว่าจะด้วยสิทธิประกันสังคม หรือว่าสิทธิประกันกลุ่มก็แล้วแต่ คุณจะมีประวัติถูกบันทึกเอาไว้ในโรงพยาบาล เวลาที่คุณจะมาทำประกันสุขภาพกับบริษัทเอกชน หรือว่าบริษัทประกันชีวิตที่รับประกันสุขภาพ คุณจะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย อายุก็เป็นตัวแปรนะครับ การมายื่นสมัครประกันสุขภาพภายหลัง คุณอาจจะถูกปฏิเสธการรับประกัน หรืออาจจะถูกระบุยกเว้นบางโรคหรืออาจจะโดนเพิ่มเบี้ยประกันให้สูงกว่า บุคคลทั่วไป ดังนั้นนะครับ การทำประกัน ชีวิตประกันสุขภาพเนี่ยควรทำตั้งแต่วันที่ เรายังอยู่ในช่วงวัยทำงาน และยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่มีประกันกลุ่ม เอาประกันกลุ่มนั่นแหละครับ มาเป็นส่วนลดค่าเบี้ยประกันสุขภาพได้ นะครับ โดยสามารถใช้ประกันกลุ่มเนี่ยเป็นค่า deductible หรือว่าค่าส่วนแรก ส่วนแรก สามหมื่น ห้าหมื่น ใช้ประกันกลุ่มจ่าย ส่วนที่เหลือเบิกจากประกันสุขภาพ ซึ่งจะทำให้เบี้ยประกันสุขภาพถูกลงมาปีละเป็นหมื่นเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้รายละเอียดเรื่องนี้ก็ทักมาคุยกับพี่เอได้นะครับ